พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณโทนี่ โลติโต เวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง วางใจในสายรัด อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบแปด บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข คุณโทนี่ โลติโตเป็นพยานว่า
หลายปีก่อน ผมเรียนหลักสูตรปีนเขาที่วิทยาลัยประจำท้องถิ่นแห่งหนึ่ง ครูสอนใส่สายรัด และสั่งให้ผมปีนขึ้นไปบนกำแพง เขาบอกกับผมว่า เมื่อไปถึงยอดแล้ว ให้เอนตัวโรยตัวลงมาขนานกับผนัง ผู้สอนเน้นว่า ผมต้องวางใจในสายรัดว่า มันจะไม่ทำให้ผมหล่นลงมา เขาเตือนผมว่า อย่าเอาตัวไปชิดกับผนัง แต่ให้เอนหลังและทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดไปที่อุปกรณ์ แทนที่ผมจะมั่นใจในสายรัด ผมกลับเอาไหล่ข้างซ้ายกระแทกกับผนัง ผมได้รับบาดเจ็บจากการถ่ายน้ำหนักจากสายรัดไปที่ไหล่ ผมเชื่อว่าแนวคิดเดียวกันนี้เป็นเรื่องจริงของชีวิตคริสเตียนของเราด้วย พระคริสต์มีพระประสงค์ให้เราวางใจในพระองค์ โดยให้เรามอบชีวิตของเราแด่พระองค์อย่างสมบูรณ์ การทำเช่นนี้จะช่วยให้เราพบสันติสุขที่แท้จริงคือ ที่เราสามารถพบได้จากการเปลี่ยนชีวิตของเราไปสู่พระประสงค์ของพระองค์ การขาดความไว้วางใจในสายรัดทำให้เกิดการบาดเจ็บทางร่างกาย แต่ความล้มเหลวของเราที่มอบชีวิตของเราไว้กับพระคริสต์อย่างสมบูรณ์ จะส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บฝ่ายวิญญาณ ทำให้เราขาดสันติสุข และเราเสียโอกาสที่จะพักผ่อนในพระคริสต์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเยซูเป็นทางแห่งสันติสุขเพียงทางเดียวเท่านั้น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน นักปีนเขา ข้าแต่พระเจ้า วันนี้ข้าพงษ์ทั้งหลายจะอธิษฐานขอความเข้มแข็ง และใจปรารถนาที่จะวางใจ และยอมจำนนต่อพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ